ที่ดินแปลงใหญ่รายล้อมด้วยธรรมชาติ เหมาะแก่การต่อยอดธุรกิจ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับออม Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ออมก็มีที่ดินแปลงสวยแปลงใหญ่นะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะว่าก็เดี๋ยวออมจะนำเสนอที่ดินนะคะ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ที่ดินดอยสะเก็ดนะคะ มีเนื้อที่ถึง 4 ไร่ 3 งาน 35.3 ตารางวาค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่ดินนะคะ มีหน้ากว้างถึง 88 เมตรเลย ส่วนความลึกของที่ดินเนี่ย 120 เมตรเลยค่ะ แล้วก็ส่วนถนนทางเข้าหน้าที่ดินนะคะ ก็จะมีความกว้างถึง 4-3 เมตรเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของที่ดินนะคะ ก็จะมี สิ่งปลูกสร้างอยู่ภายในเนื้อที่ดินนะคะ อยู่2หลังนะคะ ก็คือสามารถต่อยอดธุรกิจได้นะคะ อาจจะทำเป็นรีสอร์ทหรืออะไร ซึ่งทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเคยทำเป็นรีสอร์ทมาก่อน แล้วก็แต่ก็ต้องปิดตัวลงเนาะ เพราะว่าแบบไม่มีเวลาในการดูแลเงี้ยค่ะ หรือท่านผู้ชมก็อาจจะทำเป็นในเชิงของเกษตรกรรมได้ อาจจะมาปลูกผักหรือทำเป็นรีสอร์ทแนวเกษตรพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยก็ work มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวออมจะพามาดูในส่วนของที่ดินนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ใน ที่ดินบ้าง ในส่วนของที่ดินเนาะตรงนี้ก็คือ 4 ไร่ 3 งาน 35.3 ตาราง วาเลย แล้วก็เนื้อ หน้าถนนตรงนี้นะคะท่านผู้ชมก็คือ ในส่วนของประตูหน้าบ้านเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้เนาะก็คือ มาจากตามถนนเนี่ยก็คือจะเข้าตรงประตูหน้าบ้านได้เลย แต่หากใครไม่ชอบประตูตรงนี้ เราอาจจะ move ตรง หน้าบ้านของเราเนี่ยมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนได้ เพราะว่าในแนวรั้วตรงนี้หน้ากว้างของที่ดินก็คือ 88 เมตรเนาะก็คือสามารถทำทางเข้าออกตรงนี้ได้เลย ก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนตามความชอบของเราได้เลยค่ะ ในส่วนของความลึกของที่ดินนะคะ ตรงนี้มันก็ มีความลึกถึง 120 เมตรเลยค่ะ ก็คือลึกเข้าไปทางส่วนเนี้ย แล้วก็ในแนวนี้เนาะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่2หลัง ก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้รับการดูแลเนาะก็อาจจะทำให้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แต่หากใครที่ มีเวลามีทุนทรัพย์ก็สามารถที่จะมาต่อยอดตรงนี้ได้เนาะแล้วก็ในส่วนของที่ดินตรงนี้ก็คือน้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหมาะมากๆเลยที่จะทำกับเกี่ยวกับรีสอร์ทเนาะ ทำรีสอร์ทหรือเราอาจจะเลี้ยงปลาเพราะว่าตรงนี้ก็ ทางเจ้าของอ่ะเขาก็มีขุดหลุมบ่อปลาไว้เรียบร้อยค่ะ ก็คือสามารถทำตรงนี้ได้เลย แล้วก็ที่ตรงนี้ก็คือถมเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ที่ดินตรงนี้มันเป็นพื้นนาเนาะพื้นท้องนาเนี่ยก็ เจ้าของเขาก็ถมไปในส่วนหนึ่งละก็คือถมเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็คือสามารถอาจจะเป็นลานแคมปิ้งหรืออะไรได้หรือว่าใครที่แบบมองหาเกี่ยวกับการทำการเกษตรหรืออะไรตรงนี้ก็สามารถทำเป็นแปลงปลูกผักได้หรืออาจจะทำเป็นโซนเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็ในส่วนของที่ดินเนาะก็จะเป็นถนนสอง ถนนเข้ามาหนึ่งฝั่งเนาะแล้วก็ รอบของที่ดินเนี่ยจะเป็นลำน้ำเหมืองสาธารณะค่ะในโฉนดก็คือมีไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือที่ดินตรงนี้ก็คือมีหมุดชัดเจนนะคะก็คือถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถสอบถามติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับที่ดินแปลงใหญ่ที่ออมพาท่านผู้ชมมาชมในวันนี้ค่ะก็เดี๋ยวออมทบทวนรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เราอยู่กันที่ที่ดินที่อำเภอดอยสะเก็ดนะคะมีเนื้อที่ดินเนี่ย4 ไร่ 3 งาน 35.3 ตารางวาเลยนะคะหน้ากว้างของที่ดินเนี่ย88 เมตรนะคะส่วนความลึกของที่ดินเนี่ยมีความลึกอยู่ที่ประมาณ120 เมตรนะคะในส่วนของที่ดินน้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ในที่ดินเนี่ยสองหลังที่สามารถไปต่อยอดธุรกิจได้เหมาะสำหรับการลงทุนมากๆเลยค่ะหากมีข้อสงสัยใดๆนะคะสามารถเม้นสอบถามใต้คลิปนี้นะคะหรือว่าโทรสอบถามที่เบอร์ที่ขึ้นที่ด้านหน้าจอนะคะหรือว่าอยากนัดหมายชมสามารถโทรนัดหมายออมได้เลยนะคะแล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามชมคลิปดีๆจากพวกเราชาว Perfect Home ด้วยนะคะวันนี้ออมขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ